สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเราอยู่กับสองหนุ่มนะคะ จากซีรีส์ที่เพิ่งจบไปนะก็คือแอบจองรัก The Series
เฮ้
ให้หนุ่มๆแนะนำตัวก่อน ให้หนุ่มๆแนะนำตัวก่อน
ครับก็สวัสดีนะครับผมโบ๊ทยงยุทธเติมต่อครับในเรื่อง My Secret Love ก็รับบทเป็นพิมพ์ครับ
สวัสดีครับผมชื่อเชงยูแชงแดเนียลนะครับใน My Secret Love The Series นะครับผมรับบทเป็นลีนะครับ
เป็นยังไงบ้างคะกระแสซีรีส์ที่เพิ่งจบไปแบบสดๆร้อนๆเลยเป็นยังไงบ้าง
ก็ ติด เรตติ้งอันดับหนึ่งแทบ
อืม
ทุกสัปดาห์จริงๆคาดไม่ถึงว่าแบบจะติด
อ่า ใช่ใช่เฮ้ยแบบ
ใช่แล้วก็ไม่ได้คิดว่าแบบว่าตอนที่ถ่ายอะไรเงี้ยครับกับตอนที่แบบมันออกมามันคนละ mood กับที่เรารู้สึกว่ามันจะออกมาเลย
อืม
ขอบคุณที่แบบช่วยนะครับช่วยสนับสนุนนะครับ
<laughs> อ่ะแล้วจะอย่างในเรื่อง
ครับ
character แล้วบท character เป็นยังไงบ้างคะเหมือนแบบต่างหรือเหมือนตัวเองไหมหรือว่ารู้สึกว่าต้อง
ของผมก็จะส่วนใหญ่มันส่วนค่อนข้างจะต่างเลยดีกว่าเพราะว่าตัวทีมในเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนแบบมีมากมีฟอร์มอะไรเงี้ยครับไปไหนก็ต้องเนี้ยบอยู่ตลอดเวลาเป็นคนที่แบบชีวิตเนี่ยมีระเบียบวินัยมากแต่มันต่างกับผมที่แบบเบอะบะมากอะไรแบบเนี้ยครับใช่ไม่ค่อยแบบจัดระเบียบชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม
อืม
แล้วค่ะเป็นยังไง
สำหรับผมลีกับแดนอ่ะ ผมรู้สึกว่ามัน ไม่ได้ต่างกันมากแต่มันก็แบบมีความคล้ายๆนิดนึงซึ่งมันจะเป็นพี่รู้จักมนุษย์เป็ดไหมครับ
อืม
มันจะเหมือนแบบทำทุกอย่างแต่ไม่ได้เก่งเก่งสักเรื่องเลยนะครับใช่ใช่เหมือนทำได้หมดเลยอะไรแบบนี้แล้ว
อ่ากลาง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 ๆแต่ทำได้หมดเออ อืม
แดนอ่ะก็ น่าจะเป็นแบบนั้นเหมือนกันนะครับมันจะมี character ตรงนี้ที่มันคล้ายๆกัน
อืม อืมแล้วอย่างเรื่องเนี่ยเหมือนแบบนักแสดงค่อนข้างเยอะมากเลยแบบบรรยากาศในกองเป็นยังไงบ้างเหมือนแบบตอนถ่ายอะไรอย่างเงี้ยมันวุ่นวายไหมมันแบบ
นะครับผม
จริงๆถ้าเกิดมันมีจะมีบางวันที่แบบมาเจอกันอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบว่าวุ่นวายมากเพราะว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าขมักเขม้นอยู่กับการท่องบทของตัวเอง <laughs> เพื่อที่จะไปหน้าเซตแล้วจะได้แบบไม่โดนผู้
อืมอืม
อืม
กำกับด่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ
ใช่แต่ว่าแบบส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้แบบชนกันทุกคนบ่อยๆเพราะว่า
คือ มันจะชนตอนที่มันกินข้าว
อ๋อใช่
<laughs> พักเที่ยง
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็แบบไม่ได้มาแบบถ่ายพร้อมกันบ่อยๆไง
เออ
อืมใช่ใช่ใช่
มันก็จะมีแบบบางคนมาเช้าบ้างบางคนมาบ่ายบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อืม
อืมแต่แสดงว่าตอนกินข้าวก็คือรวมกัน
ก็นั่งคุยกัน
แย่งแย่งเลย
<laughs> แย่งข้าวกันเออแล้วหลังจากที่ซีรีส์จบไปกระแสซีรีส์จบไปอย่างเงี้ยแล้วเราสองคนแบบรู้สึกว่าชีวิตมันแบบมันเปลี่ยนไปยังไงบ้างไหมเหมือนแบบแรง
<laughs> หิว
support จากแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ย มันมีคน support เพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ย
ของผมก็จริงๆมันถามว่าเปลี่ยนไหมผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองแบบเปลี่ยนไปจากเดิมมากใช่ผมค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองเสมอต้นเสมอปลายอยู่แล้วคือแบบว่ามันจะมีแบบปกติที่แบบออกมาเดินข้างนอกอะไรเงี้ยก็เราก็จะเดินของเราสบายๆแต่ว่าทุกวันนี้ออกมาก็จะแบบก็จะเจอคนที่แบบว่ามาถามใช่พี่โบ๊ทหรือเปล่าที่เล่นเป็นทิมอะไรเงี้ยครับก็
อืมอืมอืม
จริงๆก็ทุกคนนะครับทักผมได้ปกตินะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมก็เป็นแค่นักแสดงคนหนึ่งครับแล้วก็เป็นคนธรรมดาครับผม
อ่ะแล้วของน้องแดนล่ะ
เหมือนแดนก็เหมือนอาทิตย์ที่แล้วผมไปสิงคโปร์ใช่ไหมครับแล้วก็แบบเจอแฟนคลับด้วยที่สิงคโปร์เหมือนเขาบอกว่าเขาติดตามจากซีรีส์แล้วก็ชอบซีรีส์นี้มาก
อืม
แล้วก็แบบเขาถ่ายรูปแล้วก็แบบถ่ายด้วยกันแล้วก็ใน IGDM นะครับมันคือปกติมันจะมีแบบแฟนคลับต่างชาติเยอะมากที่เขาทักมาแต่คือส่วนใหญ่มันจะทักเป็นภาษาของเขาซึ่งแดนอะก็จะอ่านไม่ออกว่าเออเขาทักอะไรมาแล้วก็แบบอีกประมาณ1
เออ
ชั่วโมง เขาเหมือนใช้ Google Translate อะแล้วก็พิมพ์เป็นอังกฤษอีกรอบใช่แปลมาหรือว่าเขาส่งเป็น
จะแปลมาใช่ไหม
voice message
อืม
แต่ก็ฟังไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่คือน่าจะ
ส่ง voice เลยเหรอ
เออ
เป็นแบบ
ส่งเป็น voice มาเลยเหรอ
ใช่ใช่แต่ก็แบบขอบคุณที่แบบ support เรามากๆนะครับขอบคุณมากนะครับ
อืม
พี่แดนไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยๆเดี๋ยวไปขายซีรีส์
โอเคแล้วอย่างเงี้ยสองหนุ่มแบบทำงานด้วยกันมาสักพักหนึ่งแล้วใช่ไหม
พักใหญ่
ครับผม
อืมแล้วให้ลองพูดว่าแบบให้ลองพูดถึงกันละกันบ้างดีกว่าเราว่าเป็นยังไงบ้างแบบพี่แดน
พักใหญ่เลย พี่แดนก็เป็นคนรวยครับ
ขอคัดแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
<laughs>
ขอเอาใหม่นะอันนี้ไม่เอานะครับ
อันนี้ต้องตัดนะคะตัดออกอากาศเลยนะคะ
ตัดออก
เอาไม่ได้เหรอไม่ดีเหรอก็จริงๆพี่แดนก็จะแบบเขาก็จะแบบค่อนข้างจะมีมุมส่วนตัวของเขาอะไรเงี้ยเวลาที่เขามากองเนี่ยครับโบ๊ทอะส่วนตัวไม่ใช่คนเล่นเกมแต่พี่แดนอะจะเป็นคนที่เล่นเกมแทบจะตลอดเวลาเออแล้วก็แบบก็อยากบางทีก็อยากจะแบบไปเข้าสังคมกับเขานะแต่ว่าไม่ได้จริง
ออกนะครับ
ได้ลองเล่นได้ลองเล่นไหมได้ลองเล่นไหม
ผมก็เล่นเล่นเล่นบ้างนะแบบเหมือนพี่เขาถ้าเกิดสมมุติว่า พี่เขาเล่น100ตาผมอาจจะเล่นได้แค่2ตาแล้วก็แบบไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง100ตาพี่เขาเล่นได้จริงๆนะไม่ได้พูดเล่น อีก 2ชั่วโมงทำไร
ได้สอนภาษาไทยพี่แดนบ้างไหมได้สอน
จริงๆแทบไม่ต้องสอนนะพี่แดนเอาจริงๆพี่แดนด่าได้ด้วยนะด่าเป็นภาษาไทยได้ด้วย
โอ้ยเป็นคนดีเป็นคน
อุ้ย
เอาเป็นคนดีโอเค
เออคนนี้
เรียบร้อยครับผม
เออเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวเรามีเกมให้เล่นเดี๋ยวรู้เลยอ่ะแล้วพี่แดนล่ะครับโบ๊ทเป็นยังไงบ้างเลย
ไม่เดี๋ยวรู้เลย ฮะ
ผมรู้สึกว่าโบ๊ทอะเป็นคนที่เหมือนแบบเป็น
รวยเหมือนกัน
ใช่รวยเลยกว่าแดนอีก
อ๋อเหรอ ตัดออกไหมครับเรื่องนี้
ไม่คือเขาเป็นคนที่แบบเหมือนความคิดของเขาอะเหมือนเป็นแบบผู้ใหญ่เลยแบบเป็นคนโตอะไรแบบนี้ผมชอบนะแล้วก็ปกติแบบถ้าไปกองถ่ายแล้วก็แบบจะเห็นโบ๊ทว่าแบบเขาจะอ่านหนังสือหรือว่าแบบ หรือว่าเป็นบทปะอ่านหนังสือหรือบท
ไม่อันนั้นคือเอามาดูเฉยๆทำเป็นฟอร์มว่า
อ่านหนังสือ อ๋อ โอเค
เฮ้ยพี่โบ๊ทแม่งอ่านหนังสือว่ะแต่จริงๆก็คือนั่งดูกระดาษเปล่าอยู่
อืมนั่นแหละคือ
แสดงว่าไม่อยากคุยกับใคร
เขาเป็น ใช่แล้วก็แต่จริงๆนะคือถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้อ่านหนังสือเขาจะแบบ
อ่านหนังสือ
มาชวนคุยคือเป็นคนที่แบบ friendly มากๆนะครับใช่แบบชวนคุยแบบเหมือนตอนแรกที่ใครชอนที่เพิ่งมาแล้วก็แบบเขาจะพูดภาษาไทยไม่ค่อยได้เลยโบ๊ทก็จะพยายามพูดอังกฤษให้เขากับเขาแบบพยายามเลยเห็นว่าพยายามอยู่นะ
อืม อืม
ซึ่งพอพยายามแล้วก็พูดได้แค่ฮัลโหล
<laughs> Hello my name Boat thank you <laughs> แค่นี้
นะฮะก็ทั้งวันก็คุยกันอยู่แค่นั้นแหละครับแนะนำชื่อตัวเองครับผม
ครับผม
เออ
อืม
แล้วแบบเราตอนนี้เห็นบอกว่าเริ่มกลับไปเรียนแล้วเหมือนชีวิตแบบอันนี้เพิ่งเริ่มกลับไปเรียนปอโทแล้วคนนี้เพิ่
จบ
งจบมาหมาดๆเป็นไงบ้างคะการกลับไปเรียน onsite ในรอบ2 ปีของเรา
2 ปีก็จริงๆก็มันเหมือนให้รู้สึก14ครั้งอะไรอย่างเงี้ยดีกว่า <laughs> เพราะว่าเหมือนเวลาเราได้ที่เราได้ไปเจอสังคมในห้องเรียนนะครับเราก็จะรู้สึกว่าเราแบบเหมือนกลับไปเป็นไปเรียนปตรีมัธยมอะไรเงี้ยจะได้เจอเพื่อนๆได้เจออาจารย์อะไรเงี้ยครับใช่ซึ่งเมื่อก่อนคิดว่าแบบเรียนจบแล้วตัวเองโตแล้วแต่พอไปเรียนจริงๆก็คือแบบเราไม่ได้แบบเราไม่ได้ต่างไปจากเมื่อก่อนเลยใช่เราก็ยังแบบเป็นเด็กคนนึงอะไรเงี้ยใช่ครับสนุกด้วยครับ
<laughs> อืม อืมอืมอืม งานนี้เพิ่งจบมี plan ไหมคะมี plan แบบเฮ้ยเห็น บนเรียนแล้วอยากเรียนต่ออะไรเงี้ยมี plan ไหม
เหนื่อยนะ
ไม่น่าจะเรียนต่อแล้วนะครับ <laughs> เหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อยนะ
<laughs> ครับผม
<laughs>
ก็ตอนนี้ก็ถ่ายซีรีส์แล้วก็มี ขายของด้วยนะครับเป็นพ่อค้าด้วย <laughs> ครับผม
อ่ะฝากร้านเลยค่ะเดี๋ยว
ฝากร้านฝากร้านฝากร้าน
ฝากร้านนะครับ
ให้ขึ้นเลยเดี๋ยวให้ขึ้นเลย
<laughs> ก็เป็น Him and Her BKK นะครับ HIMANANDHERBKK นะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรา insert ขึ้นตรงนี้นะคะ
เป็นร้านขายเสื้อผ้ามันตัวนี้ที่ใส่มาก็เป็นของแบรนด์นะครับครับผม
ตัวนี้วะใช่ไหม
อ่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรารู้จักสองหนุ่มกันพอหอมปากหอมคอแล้วเดี๋ยว เราจะมีเกมมาให้เล่น
ครับ
เออเดี๋ยวเราจะมีเกมมาให้เล่นเป็นแบบเกมง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนช่วงนี้แบบล่าสุดเห็นในโซเชียลป่ะที่แบบเอ้ยเขาออกแบบคำศัพท์ใหม่ตามราชบัณฑิตมา
ว้าว
พี่แดนหายใจไม่ออกแล้ว
พี่แดนเอาจริงๆว่าโบ๊ทยังไม่รู้เลย
เออ
ว่าคำว่าอะไร
แล้วแดนจะรู้เหรอ
<laughs> แต่ว่ามันเป็นเกมคำเป็นคำง่ายๆเหมือนที่คำที่ใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะให้ลองมาเขียนกันว่าแบบเอ้ยมันเราเขียนถูกไหม
โอเคฮะ ได้ฮะ
อ่ะ
ขนาดพูดยังพูดไม่ถูกเลย
เขียนอันนี้คือจะทดสอบว่าเขียนภาษาไทยถูกไหมใช่ไหมฮะ
เออไปลองทดสอบว่าแบบไปลองเขียนถูกไหมเพราะว่าเราอ่านบทได้มันเป็นคำที่แบบเราใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แหละเออรู้สึกว่าเราจะเขียนถูกไหม
อืม มาเลย อืม
โบ๊ทอาจจะเขียนภาษาไทยแย่กว่าพี่แดนก็ได้นะ
มา
อ่าตอนนี้เป็นช่วงเวลาบีบหัวใจแล้วถามก่อนว่าเราสองคนชอบการแข่งขันไหมเป็นคน competitive ไหม
เป็นคนที่แบบไม่ยอมเลยอะ
เออไม่ยอมเลย
แต่ครั้งนี้น่าจะต้องยอม
อ่ะแล้วบัวละบัวละ
ถ้าโบ๊ทอะเหรอโบ๊ทไม่ค่อยชอบการแข่งขันครับมันกดดัน
มันกดดัน
ใช่แข่งกับอย่างเดียวก็คือแข่งกับตัวเองครับผม ได้ไหม
หล่อเลยได้หล่อเลยเมื่อกี้หล่อเลยอ่ะได้วันนี้เหรอเราจะมาให้ทั้งสองคนสะกดคำ
<laughs> ครับ
เป็นคำภาษาไทยเดี๋ยวเราจะบอกแล้วเดี๋ยวให้เขียนลงในกระดาษมี6คำเป็นคำสั้นๆ
ได้ครับ
อ่ะ
คำสั้นๆ
สั้น
คำ
นะฮะ
สั้น
สั้นๆสั้นๆ
อ๋อ
สั้นสั้น
จริง
สั้นๆง่ายๆใช่ไหมครับ
สั้นๆง่าย
โอเค
โอเค
ๆคำแรก ซีรีส์
ซีรีส์ ลอกเนี่ยพี่แดน ครูบอกไม่ให้ลอกกันบ้าน
<laughs>
อย่า
ไม่แค่ดูเฉยๆ
ดูเฉยๆว่าใช่ไหมใช่ไหมเออหาแบบ
เออนะ
ทำไมไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ลอกขี้ลอกอ่ะ
<laughs> อ่ะคำที่สองเดี๋ยวเราเฉลยทีเดียวคำที่สองคอมเมนต์
คอมเมนต์
เออฝั่งนี้เขาจะชิวๆเอาฝั่งนู้นเขาดูแบบขมักเขม้นมากแบบ
ชิลแต่อาจจะเขียนผิดก็ได้นะครับ
เอ้ย
แป๊บนึงนะ มันคืออะไรวะข้างบนแป๊บนึง อันนี้แล้วกันโอเค
<laughs> อ่ะคำต่อไป
อืม
อีเมลอีเมลอีเมล
โอ้
ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง
ไปคิดนานพี่แดน
มันยาก
มันสั้นมากเลยนะไม่มีไม่กี่ตัวเองนะอีเมลอ่ะ
โอเค มา เสร็จแล้ว
อ่ะคำต่อไปคำต่อไปมันน่าจะเป็นเมนูโปรดของใครหลายๆคนเราพูดไปแล้วด้วยเมื่อกี้กะเพรา
โอ
โอเค้
โบเฉลยไปแล้วด้วยนะแดน
จำได้ไหมจำได้ไหม
เออ
ไม่ที่รู้ว่าเขียนแบบนี้เพราะว่ามีเพื่อนชื่อนี้
ชื่อกะเพรา
แล้วมันเถียงว่าพี่มันไม่มีตัวนี้ชื่อผมอะ
อ่า
ตัวของจริงก็คือมันต้องไม่มีก็เลยจำได้ว่าแบบ
เอาไม่ว่าไม่มี
โอเค
ไม่บอกด้วยนะว่าไม่มีตัวอะไร <laughs> ไม่บอกด้วยนะไม่มีตัวอะไรอีกอันหนึ่งคือ ผัดวันประกันพรุ่ง
โอ้ว้าว ยาวจัง
สงสารแน่เลยอ่ะ
ขอไม่
ผลัดวัน
ผัดวันประกันพรุ่ง แต่ต้องสู้
ขออีกรอบนะครับ
ผัดวันประกันพรุ่ง
อ๋อผัดวันเหรอ
อืม
ผัด วัน อะไรนะครับผัดวัน
ผัดวันประกันพรุ่ง
ประกัน
ประกัน
ประกันพรุ่ง
กุ้ง
พุ่ง
พุ่งพุ่ง
พุ่ง
ประกันพุ่ง
ปะ โอเค
เป็นกุ้งแล้ว <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องหิวอ่ะคำสุดท้ายคำสุดท้ายหลงไหล
ได้แล้วครับ
ก็ลองแอบมองสิเราลองแอบมองสิ
ลง อ๋อ
ใช่ป่ะพี่แดน
รู้แล้วครับแป๊บหนึ่ง น่าจะถูกแล้ว อืม
อ่ะน่าจะถูกแล้วเดี๋ยวเรามาเฉลยทีละคำ ซีรีส์ที่ทุกคนเขียนคือ
ถูกไหมฮะ
ผิดทั้งคู่เลยค่ะทุกคน
จริงเหรอ
ผิดทั้งคู่จริงๆซีรีส์ก็คือซีรีส์รีแบบนี้เลยเป็นซีรีส์แบบนี้
สอเสือซีรี
ซีรีส์ใช่แล้ว
ใช่เหรอ
ออกเป็นซีรีส์ใช่ อันนี้เราเฉลยตามราชบัณฑิตยสถานนะคะทุกคนคำที่สองคอมเมนต์
โอเค
ถูกไหมครับ
เฮ้ย คอมเมนต์จริงๆคือต้องเป็นต่อเต่ากะลัน
ดูถูกไม่ได้นะ
<laughs> เอ อเฮ้ย
คนไทยนะเนี่ยเขียนผิด
เอ อ จริงๆต้องเป็นต่อเต่ากะลันเออ
ยังเขียนข้างบนไม่ถูกแต่น่าจะถูกแหละ
ถูกแล้ว
ถูกแล้ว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 อ่ะคำที่สามอันนี้สั้นๆอันนี้ไม่น่าจะผิดน่าจะถูกทุกคนอีเมล
อืม ถูกไหมครับ
เย่อันนี้ถูกทุกคนอันนั้น เกือบถูกแล้วอ่ะต้อง
ถูก
ผิดตรงไหน
เป็นสระอีต้องเป็นสระ
อ๋อ
ต้องมีห่าง
อี
ขอโทษ
ต้องมี
แอบเติมแอบเติม
เออแอบเติมแอบเติมอ่ะให้ปะให้ปะให้ปะค่ะให้เออคำที่สี่
ขอบคุณครับ
เอออันนี้ <laughs> มันต้องไม่ผิดมันต้องไม่ผิดเอ้ยถูกทั้งคู่เลย
ต้องถูกแล้ว
ใช่กะเพรากะเพราจริงๆต้องไม่มี
รอเรือ
รอเรือ จากที่เขียนไปเมื่อกี้ทุกคนบอกว่ายากยากหมดเลย
อันนี้ยากอ่ะเพราะว่ามันยาว
อืมยากมาก
เออ อันนี้ยากจริง
อ่ะลองอ่านไหมครับ
ผัดวันประกันพรุ่ง
ๆผ่านวันประกันพรุ่ง เออเฮ้ยแต่คำนี้ยากคำนี้ยากจริงๆ เอ้ย
ผิด ถูกไหมครับ
ผิดทั้งคู่เลยผัดวันประกันพรุ่งจริงๆต้องเขียนแบบนี้
ประกันพรุ่ง
ประกันพรุ่งเลย
ผัดวันประอ๋อ
เป็นผัดแบบผัดแบบข้าวผัดอะ
ประกันพรุ่ง
เออ
ลงไหล
อ่ะหลงไหล
ผิดแล้ว
ถูกไหม หลงไหล
หลงไหลหลงไหลต้องไม้ม้วนค่ะ
อ้าว
อ้าวเออหลงไหลต้องไม้ม้วน
ผิดแล้ว
จริงๆภาษาไทยมันเป็นอะไรที่ยากเหมือนกันนะเหมือน
ใช่
ตัว
มัน
มัน
วรรณยุกต์ตัวสระอะไรพวกเนี้ยครับมันเยอะ
ใช่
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 เออเหมือนจริงๆมันเป็นคำยืมที่เราออกเสียงแบบเนี้ยแต่จริงๆมันเขียนแบบมันไม่ได้เขียนแบบนี้อะไรเงี้ยเออ
จริงๆเขาบอกว่าภาษาอังกฤษนี่เป็นภาษาที่ง่ายแต่ว่าก็พูดไม่ได้นะ
มัน
ไม่คือเราไม่ได้พูดทุกวันยังไงมันก็เลยแบบอืม
ทุกวันใช่
อ่ะได้วันนี้ก็มาถือว่ามาเล่นเกมสนุกสนุกถือว่าเป็นความรู้ <laughs> ถือว่าเล่นเกมแบบคลายเครียดแล้วได้ความรู้ไปว่าเออเราจะได้รู้ว่าจริงๆ
เหมือนจะเครียดกว่าเดิมแล้วแบบ
autocorrect ในโทรศัพท์ก็ไม่ได้ถูก
ไม่ได้ถูก
ใช่ไม่ถูกเลย
เออ อืม งั้นเดี๋ยวก่อนจะจากกันให้ทั้งสองหนุ่มฝากผลงานหน่อยช่องทางการติดต่ออะไรต่างๆอะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็อนาคตต่อไปมีอะไรให้แฟนๆได้ดูบ้าง
โอเคสำหรับแดนนะครับก็สามารถติดตามแดนได้ที่ IG DANIELAFRICACHANG นะครับหรือว่าถ้าสนใจซื้อเสื้อจากกับแดนนะครับก็ Him and Her BKK นะครับขอบคุณครับ
ของโบ๊ทนะครับก็สามารถ follow โบ๊ทได้ครับทั้ง Instagram TikTok Twitter นะครับ yong_yut ครับแล้วก็ Facebook นะครับ yongyut teamtuo ครับแล้วก็ยังไงนะครับก็ฝากทุกๆคนเนี่ยติดตามผลงานซีรีส์เรื่องแอบจองรักนะครับ My Secret Love The Series สามารถไปดูย้อนหลังได้ทาง Boy Y Channel นะครับผมฝากด้วยนะครับ
โอเคค่ะงั้นวันนี้ก็ขอบคุณหนุ่มมากที่มาเล่นเกมกับเรา แล้วเดี๋ยวยังไงรอติดตามผลงานต่อๆไปแล้วกันนะคะ
คร
โอัเค
บขอบคุณมากเลย
ขอบคุณครับ
วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบา
ครับ
บ๊ายบาย
ย บริษัท 2B2N Corporation จำกัดบริษัทรับจัดงานอีเวนต์และโปรดักชันทุกประเภท ใครสนใจจ้างได้นะคะ เบอร์ติดต่ออยู่ข้างล่างนี้เลย